เอาไหนของเขาอ่ะ
มันหมดมันหมดพอดีไงก็เลยเอาแผงใหม่ไง
อ๋อ เหมือนแอบกินอะไรเลยท่าทาง ท่าทางพี่เหมือนแอบกินอะไรสักอย่าง
ไม่ได้อ่าน อืมวันนี้ได้ลองทำเป็นสีเขียวดูบ้าง
อืม น่ากินมาก โอ้ยแล้วดูถาดนั้นสิ ทุกคนดูถาดนี้สิ ตัวเองทำไมมันสวยอย่างนี้อ่ะ
ใครตัวเองอะเหรอ
อันนี้ ฮะ
ทำไมมันสวยแบบนี้
<laughs> ใครสวย
อันนี้อันนี้โชว์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวว่าเราใช้อันนี้เลย
ไอ กินนี้ก่อนดีกว่าเด็ก อันนี้คือกิน อันนั้นคือโชว์
ล่าเลยนะตัวเอง
ราดเลยค่ะ อันนั้นก็จะมีความแบบสวยงาม
อือหือโชว์ไว้ก่อน
แบบ โชว์ไว้ก่อนนะ ขอโชว์ไว้ก่อนละกัน มันแบบมันสวย ยังไม่อยากกินเลย ค่ะชอบน้ำกะทิฉ่ำๆ พลอยเนี่ยเป็นคนที่เวลาแบบทานข้าวเหนียวมูนมะม่วงอ่ะ จะชอบแบบ
เอาเลยค่ะ
ราดน้ำกะทิแบบฉ่ำๆเลย
อ่าเดี๋ยว
โอ้โห
ป้อนป้อน
โอ้โห อ๋อ รู้แล้วที่เอาช้อนมาแค่คู่เดียวจะป้อนเขาใช่ไหมล่ะ มีแผนทุกคนพี่วามีแผนนะ
ไม่ เอา
หืม อืม
เป็นอย่างไรบ้าง
อร่อยมากตัวเอง ข้าวเหนียวก็แบบ ไม่แบบเขาเรียกไงอะ ไม่ไม่ไม่แหยะใช่ไหม ไม่แหยะหรือยังไงเขาเรียกไง
ไม่แยะไม่แฉะ
ที่มันแบบเป็นเม็ดแบบ แตกๆตัว
บานเหรอแฉะ
เออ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 ใช่
แต่ว่าต้องน้ำอันนี้ตัวเองชอบแบบว่าแบบฉ่ำ
คือแบบ ใช่ น้ำกะทิพี่วาอร่อยมาก แล้วดูพี่วาทำดิ เอาให้เขาดูหน่อยได้ไหม เนี่ย น่ะ ชอบน้ำกะทิแบบนี้ ถ้าเวลาไปซื้อกินน่ะ มันจะชอบเจอแบบน้ำกะทิที่เขาแบบใส่แป้งอ่ะ
ๆเป็นเป็น ใส่แป้งเยอะเกินไปแล้วใช้เออ
อันนี้ใส่แป้งปะคะ
ใส่แต่ว่าเราใช้หัวกะทิทำแต่แบบบางร้านชอบเอาหางกะทิมาใส่แป้ง
โอ้แล้วมันกินแล้วมันเหมือนกินแบบพวก
แป้งกวน
เหมือนพวกอะไรนะที่
แป้งเปียก
เออ แป้งเปียกที่เอามาทำเป็นกาวอ่ะ กาวแป้งเปียกอ่ะ
ใช่
ลักษณะนั้นนะไม่อร่อย
คือมันมันจะไม่มีรสของความมันของกะทิแล้ว
พี่กินหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
ตอนไหนคะ
โอเค
ไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนะกินก่อน
อืม อืม
กินอยู่นี่ไง
วันนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ป้อนด้วย
ไม่มี มีอะไรอ่ะ
แปลกๆนะ
ไม่มี
อร่อยอ่ะ หมดปากแล้วค่ะ <laughs> นี่ไงทำไมถึงได้คบกันนาน ก็เอาใจเอาอกเอาใจกันอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆมันก็มีอะไรมากกว่า
มีอะไร มีอะไรมากกว่านี้ ฮะ
เราพูดไม่ได้
อะไรอ่ะ เรื่องอะไร
ก็ ก็ที่ทำให้ตัวเองหลงเขา
อะไรไม่เอาไม่พูด
เขารู้นะ
ตัวเองทำอะไร
มีคนมีคนมาถามเขาว่าทำยังไงให้คบกันนานขนาดนี้เขาก็เลยบอกว่า พูดได้เหรอ อันพูดไม่ได้จริงๆทุกคน
เฮล
อืมอร่อยอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้
อร่อย
มันเป็นเรื่องน่ารักกุ๊กกิ๊ก
ใช่ เป็นเรื่องที่น่ารักกุ๊กกิ๊กที่ไม่รู้ว่ามีใครแบบ <laughs> เหมือนคู่เราไหม มีไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีใครเหมือนตัวเองหรอก
<laughs> แต่มันพูดไม่ได้ หมดปากแล้วค่ะ ขำอะไร
หมดปากแล้ว บอกเหมือนอย่างกับป้อนเด็กเลย
อืม
ไหนลองลองแบบว่าเป็นคำที่ตัวเองแบบกินเองสิว่าตัวเองกินแบบไหน
อืม ได้ เวลาเขากินเองเหรอ
ตัวเองกินข้าวเหนียวน้อยๆนี่น่ะชอบกินมะม่วงกับกะทิ
อืมชอบกินมะม่วงเยอะ แต่ทีเนี้ย คือมันต้องเป็นข้าวเหนียวของที่ซื้อมาไงเขาก็จะชอบกินน้อย แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวที่ตัวเองทำอ่ะ
อืม
คือเขาว่ากินเยอะแต่เขาจะชอบแบบน้ำกะทิฉ่ำๆอย่างเงี้ยแล้วก็
อืมเอาข้าวเหนียวเข้าไปก่อน
อืม อืม แล้วก็ตามด้วยมะม่วง <laughs> กินข้าวเหนียวมูนมะม่วงไงให้ดูแซ่บ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงอ่ะ
อ้ำ
อืม อืม มันก็จะอร่อยไปอีกแบบ
อืม
ลองดูสิ หรือว่าตัวเองชอบกินไปพร้อมๆกัน
เอาข้าวเหนียวเข้าไปก่อน
อืม อืม แล้วก็มะม่วงตามชิ้นโต <laughs> เป็นไงคะ
มันเต็มปาก
อ๋อ มันเต็มปากไม่ได้ อืมแสดงว่าอันนี้เราชอบกันคนละแบบ ใช่ไหม อร่อย
ชอบกินไปพร้อมกัน
อ๋อ ชอบกินไปพร้อมกัน เขาจะชอบแบบอย่างเงี้ย
อย่าบอกนะเอากะทิอีก
นี่ไงเดี๋ยวเอาเขี่ยเขี่ยข้าวเหนียวมาโดนกะทิก่อน
อืม
อืมเข้าปาก อืม
อืมนี่ถ้าเป็นแบบนี้
อืม นี่คือเด็ด เนี่ย เดี๋ยวพี่วาทำไว้เย็นนี่ใช่ปะเดี๋ยวพรุ่งเนี้ย ก็ได้อาหารเช้าแล้วข้าวเหนียวมูนมะม่วง
<laughs> อาหารเช้าครบเลยผลไม้
<laughs> ผลไม้ แป้ง ไม่มีผัก
หืมผลไม้ค่ะไม่มีโปรตีน
<laughs> กินผัก กิน ไม่มีโปรตีน ไม่มีไฟเบอร์
ไม่เป็นไร
<laughs>
ไม่ซี
ไม่สิ เน้นมีความสุขในการกินเหมือนกัน
ใช่ มันไม่จำเป็นแม่โหเช้ามาแล้วอะไรอย่างนั้น
อืม
กำหนดกับชีวิตจนเกินไปเดี๋ยวกลางวันเย็นเราก็กินได้
อืม
balance ไง balance
มันคือการ balance
balance ของพวกเรานะคนอื่นไม่เกี่ยว
<laughs> เป็นการ balance ที่ดีมาก อืม มีข้าวเหนียวมูนมะม่วงใช่ไหมพรุ่งนี้เขาอยากให้ตัวเองทำราดหน้าหมูหมักให้กินน่ะ พอกินราดหน้าหมูหมักปรุงแบบเผ็ดๆแซ่บๆใช่ไหมแล้วก็ตบด้วยข้าวเหนียวมูนมะม่วงหืมตัวเอง
อืม ตบ
มันเป็นอะไรที่แบบแค่คิด
ที่นักที่นักคิดไปถึงเรื่องกินพรุ่งนี้แล้วเหรออืม
แค่ ชีวิตเราต้องแบบมีการวางแผนค่ะตัวเอง
อ๋อว่าไม่ว่า
ทุกคนจำไว้ชีวิตเราต้องมีการวางแผนในทุกๆเรื่อง
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
งาน
งานเงิน
เงิน
หรือแม้แต่
เรื่อง
การกินน่ะ
ใช่ใช่มันต้องนอนคิดไว้เลยเนอะบางทีเนาะ
เราต้องใช่ใช่บาง
เดี๋ยวตอนนี้คิดได้ก็คือแบบคิดเลย
คิดเลยแบบอ้าวคิดไว้แล้วเนี่ยโอ้เรามีข้าวเหนียวมูนมะม่วงใช่ไหมมันน่าจะเข้ากับราดหน้าเส้นใหญ่แต่ว่าต้องเป็นแบบราดหน้าหมูหมักนะหมูแบบนุ่มนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับแบบนุ่มจนเอียนเลี่ยนใช่
อืมอืม เลี่ยนเลี่ยนอืม
แล้วก็ปรุงใส่พริกใส่น้ำส้มใส่น้ำปลาเผ็ดเผ็ดเผ็ดแซ่บๆพอกินเสร็จแล้วใช่ปะ
ตบ
ตบด้วย <laughs> ตบด้วยข้าวเหนียวมูนมะม่วงอ่ะมันจะแบบมันดีงามมากนะทุกคน
จริงเนาะ
จริงแค่พูดก็นั่นแหละอ้าวตัวเอง อืม อร่อยเหมือนกันเนาะ ข้าวเหนียวมูนใบเตยอ่ะ พี่วาทำคลิปสอนด้วยนะ
ไปดูได้เลยค่ะ
ไปดูได้ในช่อง
พลอยพี่วา
ใช่แล้วค่ะ อ่ะ อ่ะ
อืม
กลืนน้ำลายอีกแล้ว โอ้โห
อื ม
ดังเชียว
ท้องร้องอีกแล้วเนี่ย
ดังมาถึงนี่เลยอ่ะ เก็บอาการหน่อย อืม ไม่เก็บอาการเลยคนดู
คนทำมันหน้าตีหน้าตีเลยเนี่ย
อ่ะ ให้เกลียวเหรอ โอ้โห
ตีด้วยใจ
ตีด้วยหัวใจ
กินได้หมดเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ อร่อยขนาดนี้ อุ๊ย จานหมุน
เซ็กซี่ขนาดไหน
เฮ้ย ไม่ต้อง
บรรยายรับรอง
มันคนละเพลงกันแล้วค่ะ
อะไรอะอะไรไม่ใช่เพลงเดียวกันเหรออร่อยขนาดนี้
ฮะ ใช่เหรอ ผ่านมันไปเถอะ
เซ็กซี่ขนาดนี้
พี่ไม่เอาแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวกินข้าว
อ๋อ เดี๋ยวพี่จะกินข้าวก่อนละ อืม
อืมสีสวยนะเนี่ย
สีสวยมาก อยากให้ตัวเองเอาให้เพื่อนๆดูแบบ
เม็ดเงา
ชัดๆ อืม
โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำมัน
อืม
ใบเตยคั้นสดแล้วก็ใส่สีผสมอาหารเสริมไปนิดนึงเพื่อให้ให้สีข้าวมันติดกับสีเขียวไม่นั้นมันจะเป็นถ้าสีของใบเตยแล้วมันจะเป็นสีออกซีดๆเลย
อืม ดูไม่ค่อยสวยใช่ไหมคะ
ใช่นี่ขนาดใส่สีผสมอาหารนะมันก็จะแบบ
อืม
เขียวกำลังดี
อืม อีกคำไหมคะ
กินน้ำไปแล้ว
อร่อยจัง